ค่ะวันนี้ก็พบกับหยกอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทขุนเดชยนตรการ สาขาอุทัยธานีนี่เองนะคะ วันนี้หยกก็จะมีรถกระบะมารีวิวให้ทั้งหมด สาม คันเลยอ่าเราไปเริ่มคันที่ หนึ่ง กันค่ะสำหรับคันแรกนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยจ้ะเป็น Isuzu D-Max นะคะ Blue Power เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็น สี่ ประตูด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว S ปี สองพันสิบเก้า กันไปเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ขอบอกเลยว่าสายนักซิ่ง สายสาวก Isuzu บอกเลยว่าสวยมากๆตัวนี้นะคะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ กระจังหน้าโครเมียมตัวนี้นะคะ อืมแล้วก็สิ่งที่เท่ที่สุด เด็ดที่สุด ขอบอกเลยนี่มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับคันนี้ คุณพี่ขาถ้าเอาคันนี้ไปนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วจบสวยอยู่ที่คันนี้คันเดียวนะคะ ตัวนี้โหลดต่ำใส่แม็กมาเรียบร้อยจ้าอ่ะเดี๋ยวหยกพาไปชมภายในนะคะสำหรับภายในคันนี้ นี่เลย ภายในนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตัวนี้นะคะ ดูแลรักษาง่าย ไม่ว่าจะดูดฝุ่นหรือทำอะไรทำความสะอาดได้ง่ายมาก ภายในนะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แล้วก็สายแจ็คตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะคะแอร์เป็นอัตโนมือนั่นเอง แล้วก็ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์หก สปีด เจ็ด สปีด พร้อมเกียร์ถอยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียง เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูไว้ใช้งานอยู่ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามาก แล้วก็ห้องผู้โดยสารเขากว้างขวางมากเลยนะ เนี่ยนั่งได้สะดวกสบายสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วอยากได้สี่ประตูหรือว่ารถเจ็ดที่นั่งที่แบบแบบเนี้ยไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากเลย มาพร้อมกับนี่เลยค่ะแม็กไลเนอร์ด้านหลัง ตัวนี้นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะคะอุ้ยไฟท้ายสวยมาก ขอบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ อันนี้ด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้นี่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ ราคาเราสามารถพูดตรงนี้ได้เลยนะพูดไปเดินไปได้ไหมหรือว่าต้องไปบอกข้างหน้า
ใกล้ใกล้ข้างหน้าเขาบอก
ใกล้ๆก็ได้อ่านนี่ อันนี้พายแบบอาโยชมตัวรถด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านนอกกันก่อนนะอ่าลองชมรถกันก่อนนะคะ นี่เลยสวยงามมากเลยนะคะอ่าลองชมรถกันก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ถูกใจนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีประวัติดีโปรวันนี้นะคะคือฟรีดาวน์นั่นเองค่ะตบมือค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาฟรีดาวน์เลยจ้ะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่ถูกใจนะคะ จัดเลยค่ะ อย่ามัวรอช้านะคะ แล้วก็หยกจะพาไปชมคันต่อไปค่ะสำหรับคันต่อไปนะคะ เป็นคันที่สองที่หยกเอามาไลฟ์สดนะวันนี้นะคะ เป็นเจ้าคันนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบสี่ประตูสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัว X Series นะคะ ตัว Z นั่นเองนะคะอ่าสำหรับใครที่ชอบตัวนี้คือแต่งสวยมาก เป็นโทนดำตตัดแดงอะ่ะ สวยจริงๆ ใครที่ชอบแบบทรงสปอร์ตแล้วแต่งพร้อมมาจากโรงงาน คันนี้ตอบโจทย์มาก มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็สเกิร์ตรอบคันแล้วตัดด้วยสีแดง สวยจริงๆท่านผู้ชมค่ะแล้วก็นี่เลยแม็กแม็กแม็กกระยางมา มาจากโรงงานเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟยกเลี้ยวด้านข้าง ดูดิสติกเกอร์เขาว่าตัดด้วยโทนสีแดงสวยน่ารักมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ชุดโครเมียมกันรอยขีดข่วนนะคะ เราเราดูภายในกัน ตัวนี้นะคะเป็น super cab สามารถเปิด cab ได้หุย สวยอ่ะ นี่เป็นโทนโทนดำตัดแดงนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดเปิด cab ได้นะ เราดูภายในกันก่อน แล้วก็อุ้ยกว้างขวางมาก สวยอะเห็นแล้วสวยมากเลยนะคะสำหรับภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยโทนดำแดงนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบแล้วก็อยากได้นะคะ รีบเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถ เชื่อมต่อนะคะอ่า ยู เอส บี ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ได้หมดเลยนะ รองรับหมดแล้วก็พวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วย ระบบเกียร์เป็น หก speed เจ็ด speed พร้อมเกียร์ถอยนะคะสำหรับคันนี้กุญแจนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะสำหรับคันนี้ขอบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ เป็นระบบ central lock เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยจ้า เดี๋ยวหยกพาไปชมด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ อ่าด้านหลังนี่เลยขอบอกเลยว่ามาพร้อมกับนี่นะคะแม็ก liner คู่ตัวแล้วก็นี่นะคะ อ่าเขาเรียกว่า อ่าอะไรนะ อ่า อะไรวะอะไรวะที่ที่ตัดหมอกข้างหลังอะ กระจกไร้ฝ้า เขาเรียกว่ากระจกไร้ฝ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังหัวเก๋งด้วยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้คือมีสเกิร์ตรอบคันดูดิ X Series ตัว ตัว X Series นะคะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะสำหรับคันนี้สเกิร์ตแต่งรอบคันตัดด้วยดำโทนแดงนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆใครที่หาอยู่หรือว่าอยากได้อยู่ต้องคอย ต้องตามแล้วอะคือพูดง่ายๆต้องต้องห้ามพลาดอะใครพลาดถือว่า เสียแบบ ใครพลาดนี่ถือว่าอดเลยนะขอบอกเลยนะราคาคันนี้นะคะอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้นะคะขุนเดชจัดโปรหนักๆให้เลยสำหรับลูกค้าที่หาอยู่วันนี้นะคะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะอ่าใครมีประวัติดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยคุณพี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะคะอ่าสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะจัดเลยค่ะตามเลยค่ะขอบอกว่าห้ามพลาดกันนะคะ สำหรับคันต่อไปนะคะ ก็คือคันที่สามที่หยกเอามาไลฟ์สดนะวันนี้คันไหนคันไหนไม่บอกนะคะ เราต้องคอยติดตามติดตามชมนะคะสำหรับคันที่สามใครที่หาอยู่ตัวนี้สาวกโตโยต้าเจ้าโตโยต้าคันนี้เลยจ้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นโตโยต้ารีโวนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J Plus ปี สองพันสิบหก ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้แล้วนะตัวเองสำหรับคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับไฟดวงใหญ่โตมหึมเลยนะคะสำหรับคันนี้อุ้ยสวยจริงๆตัวนี้นะคะเป็นตัว J Plus ปี สองพันสิบหก นะคะใครที่อยากได้รถไปไว้ใช้งานค้าขายหรือว่าออกไปใช้ในครอบครัวคันนี้ตอบโจทย์มากเดี๋ยวหยกพาไปชมนะคะนี่เลยกระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมพร้อมตัดกับไฟยกเลี้ยวนั่นเองนะคะเดี๋ยวหยกพาไปชมภายในจ้า สำหรับภายในนะคะนี่ตัวนี้เปิดแคปได้ตัวนี้นะคะอ่า เรามาชมภายในนะคะสำหรับคันนี้สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แล้วก็ สายแจ็คสามารถเชื่อมต่อได้ตัวนี้นะคะนี่สำหรับใครนะคะที่ ชอบหรือว่าถูกใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะที่เพจของเรานะคะ inbox เข้ามาเลยพี่ผมอยากได้ตัวนี้ครับทักเข้ามาเลยค่ะเรามีโปรโมชั่นแบบจุๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหาอยู่นะคะตัวนี้นี่มาพร้อมกับนี่เลยค่ะแม็กไลเนอร์ด้านหลังตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟท้ายดวงใหญ่แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะคะพร้อมด้วยกันชนท้ายนั่นเองนี่อ่าไม่มีไม่ได้แล้ว ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ถูกใจนะคะทัก inbox เข้ามาเลยนะคะที่เพจของเรานะคะสามารถทักสอบถามรายละเอียดได้ราคาคันนี้อยู่เพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสำหรับคันนี้นะคะเป็นโปรฟรีดาวน์นั่นเองอ่าใครที่ถูกใจนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะที่เพจของเรา inbox เข้ามาเลยค่ะพี่ทั้งสามคันนี้นะคะใครถูกใจ inbox มาเลยเดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพบเจอกันใหม่อีกทีก็เป็นคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย